เครื่องรางของขลังของสายมู กำไลหินมงคล ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่ง ที่ได้รับความนิยมจากสายมูเตลู กำไลหินมงคล หรือกำไลสายมู เป็นเครื่องรางที่ได้รับความนิยมอย่างมากในปัจจุบัน โดยเฉพาะกับกลุ่มสาวๆ เนื่องจากกำไลหินมงคล ถูกออกแบบให้มีดีไซน์สวยงาม มีสีสันที่แตกต่างกัน ตามชนิดของหินประเภทต่างๆ ทำให้สาวๆนิยมสวมใส่เพื่อความสวยงาม และยังมีความเชื่อกันว่า พลังของหินมงคลจากกำไลที่เราสวมใส่ จะช่วยดึงดูดสิ่งดีๆ ให้เข้ามาในชีวิตด้วย สำหรับที่มาของความเชื่อนี้ มาจากความเชื่อในเรื่องโชคลางตั้งแต่สมัยก่อน โดยคนโบราณนิยมเครื่องรางที่ทำจากหินมงคล เพื่อบ่งบอกสถานะ รวมถึงเสริมพลังทางด้านโชคลาภและความเป็นสิริมงคลให้แก่คนที่สวมใส่ ตั้งแต่เรื่องสุขภาพ การงาน การเงิน และความรัก นอกจากนี้หินแต่ละชนิดจะมีสีและลักษณะที่แตกต่างกัน คนโบราณจึงมีการดูจากวันเกิด ก่อนเลือกหินที่เหมาะสมกับพลังงานมากที่สุด ที่จะช่วยเพิ่มพลังงานดีๆให้แก่ตัวเอง อีกทั้งยังช่วยปกป้องสิ่งอันตรายจากภายนอกได้ สำหรับใครที่เป็นสายมูเตลู สนใจมองหากำไล กำไลหินมงคล เพื่อเสริมดวงให้แก่ตนเอง MadamKaye มีวิธีเลือกกำไลหินมาให้นะคะ เทคนิคการเลือกกำไลหินมงคลสายมูเตลู สำหรับคนวันจันทร์ เหมาะกับกำไลหินสีขาว กำไลหินสีเหลือง คนเกิดวันอังคาร เหมาะกับกำไลหินสีชมพู กำไลโรสควอตซ์ กำไลโรโดโครไซต์ คนเกิดวันพุธเหมาะกับกำไลหินสีเขียว กำไลหินสีฟ้า กำไลหินหยก และกำไลลาพิส สำหรับคนเกิดวันพฤหัส เหมาะกับกำไลหินสีเหลือง คนเกิดวันศุกร์ เหมาะกับกำไลหินสีฟ้า กำไลหินสีน้ำเงิน กำไลลาพิส คนที่เกิดวันเสาร์ เหมาะกับกำไลหินสีม่วง กำไลอเมทิสต์ คนเกิดวันอาทิตย์ เหมาะกับกำไลหินสีแดง หก กำไลหินมงคลที่เสริมเรื่องงานและความรักนะคะ หนึ่ง กำไลโรโดโครไซต์ หรือที่หลายคนรู้จักกันว่าหินดึงดูดความรัก เหมาะสำหรับคนโสดโดยเฉพาะ คนที่อยากเสริมเสน่ห์ ความเมตตาเอ็นดูให้กับตัวเอง ทำให้สมหวังเรื่องความรัก ดีไซน์เป็นกำไลหินสีชมพูอ่อน เข้าได้กับทุกเฉดสีผิว โดยเนื้อหินสวยเนียนละเอียด สามารถใส่เป็นเครื่องประดับได้ สำหรับพลังงานของหินชนิดนี้ จะช่วยเสริมเรื่องการพูด เพิ่มเสน่ห์เรื่องของการพูด ความน่ารักน่าเอ็นดู เพิ่มโชค ด้านการค้าขาย และเจรจาต่อรองให้เป็นไปได้อย่างราบรื่น เสริมดวงด้านความรัก การพูด และค้าขาย สอง กำไลโรสควอตซ์ ช่วยในเรื่องของความรักเหมือนกัน กำไลโรสควอตซ์หรือหินแห่งความรัก เป็นหินสีชมพูน่ารัก ที่ทำจากหินแร่ควอตซ์ ซึ่งเป็นแร่ที่มีความอุดมสมบูรณ์มากที่สุด โดยในสมัยโบราณ หินชนิดนี้ถูกใช้เพื่อรักษาโรค ส่วนในปัจจุบันมีความเชื่อว่าหินควอตซ์ช่วยในเรื่องของการสื่อสาร การทำความเข้าใจ จึงเหมาะกับคนที่ต้องการเสริมด้านความรัก ทำให้ความสัมพันธ์ยืดยาว และเข้าใจกันมากขึ้น นอกจากนี้ยังช่วยส่งเสริมด้านการขาย การสื่อสารกับลูกค้า เพิ่มเสน่ห์ให้คนอยากเข้าหา ถือเป็นอีกหนึ่งกำไลหินมงคลที่น่าสนใจไม่แพ้กัน สาม กำไลหินหยกทิเบต เป็นกำไลหินมงคลช่วยเรื่องสุขภาพได้ โดยกำไลหินชนิดนี้ทำมาจากหยกทิเบต ออกแบบให้มีดีไซน์สวย ใส่และดูหรูหราขึ้น พลังงานของหยกหินทิเบตจะช่วยเรื่องสุขภาพโดยเฉพาะ บำบัดโรคภูมิแพ้ต่างๆ ให้อาการบรรเทาลง เสริมพลังกายและใจให้ผู้สวมใส่มีจิตใจที่สงบลง พร้อมปรับร่างกายภายในให้สมดุลมากขึ้น หากใครกำลังมองหาหินที่ช่วยด้านสุขภาพ สำหรับตนเองหรือคนรัก แนะนำให้ลองสวมใส่กำไลหินหยกทิเบตดูนะคะ กำไลลาพิส หากใครทำงานด้านสาย ครีเอทีฟ ที่ต้องใช้ไอเดียและความคิดสร้างสรรค์เยอะ แนะนำให้ลองใส่กำไลลาพิส เพื่อเพิ่มความปังให้งาน โดยกำไลหินชนิดนี้ เป็นหินที่ช่วยเพิ่มสมาธิและความคิดสร้างสรรค์ ทำให้ผู้สวมใส่สามารถคลายเครียดและมีจิตใจที่สงบลงได้ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการใช้สมาธิในการคิดไอเดีย หรือสร้างสรรค์ผลงานให้มีความแปลกใหม่ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ทำงานด้านครีเอทีฟ คนทำงานด้านศิลปะ ห้า กำไลอเมทิสต์ เป็นหินที่ช่วยในเรื่องของความเจริญก้าวหน้า โดดเด่นในเรื่องของหน้าที่การงาน ทำให้ผู้สวมใส่มีสมาธิ อีกทั้งยังเชื่อว่าหากใครใส่กำไลอเมทิสต์จะกลายเป็นคนที่ใจเย็นลง มีไอเดียความคิดสร้างสรรค์มากขึ้น จึงไม่แปลกใจเลยหากกำไลชนิดนี้จะได้รับความนิยมอย่างมาก สำหรับดีไซน์ของกำไลอเมทิสต์มีลักษณะเป็นหินสีม่วงอ่อน เนื้อสวยเนียน ดีไซน์น่ารักเข้าได้กับทุกข้อมือ ใส่แล้วช่วยเสริมกำลังใจในเรื่องงานได้เป็นอย่างดี หก กำไลซูเปอร์สโตน ถือเป็นการรวมพลังของหินมงคลครบทุกด้าน พบกับกำไลซูเปอร์สโตน กำไลหินที่รวมหินเสริมพลังเรื่องความรัก การงาน และความร่ำรวยครบไว้ในเส้นเดียว หากใครได้สวมใส่กำไลซูเปอร์สโตน จะช่วยด้านโชคลาภ การเงิน ความมั่งคั่ง ความรักความเอ็นดู และเสน่ห์การพูด เพิ่มอำนาจบารมีและการเจรจาต่อรองได้เป็นอย่างดี เหมาะสำหรับนักธุรกิจ การค้าขายและนักลงทุน เรียกว่าเป็นกำไลหินรุ่นที่เสริมความสำเร็จให้กับคนใส่ได้ในทุกๆด้าน ไม่มีไม่ได้แล้วนะคะ สายมู นิยมชมชอบกำไลแบบไหน หามาใส่เพื่อเสริมมงคลให้กับตัวเองนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ MadamKaye ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ